อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เอ้ย เดินดีๆมาเดินข้างนี้ตุ๊ มาเดินข้างนี้ระวังลื่น ระวังลื่นนะ ดี ค่ะขอให้ทุกท่านที่ตื่นเช้ามามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเทินสาธุสาธุสาธุ ค่ะอาจารย์นันเอาบุญมาฝากนะคะไปทำบุญกฐินที่วัดเขาปอมาขอให้บุญกุศลนี้ส่งทุกท่านที่ดูไลฟ์อาจารย์นันนะคะแล้วก็ข้อคิดสำหรับวันนี้ให้เราขับขอบคุณตัวเองขอบคุณสำหรับลมหายใจที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ขอบคุณสมองอันปราดเปรื่องขอบคุณร่างกายขอบคุณหัวใจไตปอดที่ทำให้เราแข็งแรงทุกวันนี้ขอบคุณแขนขาขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเป็นร่างกายเราที่ทำให้เราแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ให้ขอบคุณตัวเองค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญแล้วก็คิดสิ่งใดได้สมความปรารถนานำบุญกุศลกฐินที่อาจารย์ทำมามาฝากนะคะสวัสดีค่ะ